เจ้าคำแพงนะครับตัวนี้ นี่เอาแล้ว เขา โอ้อะไรไงเลย เอาอยู่นี่ นี่
อืม
โอ้ตัวเมียครับพี่
ตัวเมีย
เนี่ยถ้าตัวผู้จะปีเป็นตัวเมียแท้ หมานครับรอดเฮลแล้ว
อ่า มัน
เดี๋ยวหลังจะได้ออกทริปทั้งวันแล้วนี่
อ่า
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมในช่องมาร์คไทบ้านครับ วันนี้มาต่อนกกับพี่ บ้านแถวกันครับ ก็ไม่มีหมายครับวันนี้ก็เชิงลมจักนิดนึงลองขับหาดูนะครับว่าจะไป แถวน้องสาหร่าย นี่ครับ นกเอานกพเนียดมานะครับนกผีอยู่ในกรงเลย
อืม
นี่ตัวนี้ก็นกผม
ไหมไหม
ก็ นี่ครับโอ้มาครับพวกหล่อผีกันครับ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะมีนกไหมเชิงกิลมได้ครับที่จิมันเนี่ย รอดูยาวๆเลยครับ ฝนละลืมแล้ว ตอนนี้ฝนก็ปล่อยแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ทางเขา น้องบาตาดำครับเห็นเสียงเชิงใหญ่ๆอยู่ตัวหนึ่ง อยู่ภูมินี่ครับเดี๋ยวว่าจีเขาไปลองฝนก็ไปปล่อยครับ ไม่รู้ว่าจะคือไหม ครับนกตัวยังไม่ได้เอาออกจากเกาะจากกรงเลยนะครับนิ่ง นี่นกตัวผมก็อยู่นี่ นี่ครับจะเขาไปลองดูนะครับตัวนี้แหละ
โอ้ที่แรกครับยังเฟี้ยว
โอ้ตอนนี้นิ่งดีเลย ผมว่าขันข้างหลังหลายตัวอยู่ ฝั่งนี้ก็มี นะ เขา โอ้อะไรไงเลย ผมหมอได้จับ ผมนี่หมอได้จับเขาอะ นี่ครับ ลุยไม้ ฝนก็เชิงยีตกอาการไม่ค่อยดีครับแต่ว่านกมันยังขันอยู่ คนก็อยากต่อเนาะ มากับ6 ล้อครับ ไปตัวที่ยินบนรถนะครับฝั่งนี้ ผมมันจะไปฝั่งนี้ครับ เห็นตัวขันอยู่ตัวหนึ่งก็จะมารอลุ่นอยู่รถนะครับไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ จะถ่ายดูทั้งสองตัวเลยครับ อีกตัวหนึ่งไปแล้วครับ ครับ ก็ออกตัวพอได้ลุ่นได้อะไรนี่นะครับ ลมก็แรงบรรยากาศไม่คือเท่าไหร่ แต่คนมันชอบนะครับ เขาให้ได้แต่ไหนออกเลย ก็รอลุ่นนะครับ ว่าจะมีนกเขาไหมจักทีมันจะเขาครับ คนมันชอบเนาะ ใส่เสื้อแดงดาวอันนี้ ครับติดตามกันยาวๆเลยครับ มาเจอริวอยู่ตัวหนึ่งครับไม่รู้ว่าจะตันไหมนี่ ครับ รถไปจอดฟังกัน นี่ผมมาฟังนี่มีริวครับ ตรงนี้น่าจะอยู่เขตบ้านโนนไม้แดงนะครับ เดี๋ยวหาไม้ใส่กันครับหาไม้ หาต้นใส่ครับเผื่อจะเป็นริว จักทีมันจะเข่าครับเพราะว่าขนาดลมแรงมันยังกล้าขันเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปลองดูครับ นี่เนาะครับขันประมาณนี้ ฝั่งนู้นนะครับผมก็ว่าจะใส่ฝั่งนี้แหละ ก็ไม่มีต้นใส่นะครับมันมีแต่หมดแดง นี่ผมว่าจะใส่ต้นนี้นี่ ทุกท่านว่าอันนี้ เป็นรอยเข้ามาทำตอนกไหมครับ ผมระว่าเหม็นได้นี่ คือจะเป็นริวนะครับไม่รู้ว่าจะตันไหมนะ คันจะฝั่งก็จะลองใส่ครับจะใส่ตรงนี้แหละ ลองดูครับนี่คือหมองเขาทำไว้ตอนกเลยครับ มันไม่มีต้นไทรเนาะครับไม่มีต้นไทรเลย เลยว่าจะลองดูครับ เผื่อมันจะเข้า นี่ครับตอนนี้เจ้าคำแพงก็เล่นเลยนะครับ โอเคครับผมจะตั้งกล้องไว้นะครับแล้วผมก็หยิบไปแล้ว นี่ก็มีนกป่ามาเขารวมอยู่ครับแต่ว่า ไม่ยอมเหยียบไหม เหนียวจริงๆครับ ฝนก็ตกแล้วครับนี่เดี๋ยวเก็บหมกตอนครับที่ได้ย้ายไปไม้ต่อไปแล้ว โอ้ยครับตอนนี้ฝนก็ตกแล้วครับ ฝนตกแล้วครับนี่ แดดก็ออก เดี๋ยวกองยีเปียกครับ เจอกันกับรถเลยครับ ตอนนี้ผีเขาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ฝนตกเลยครับนี่ ครับนกต่อ
สีแดงนั่นเลยครับ
นี่คู่เลยไป ทีนี้คู่ละนี่ เอาเลยนี่ เอาก่อนเลย เจ้าคำแพงนะครับตัวนี้ นี่เอาละ จะเสียกเลย โดนละ นี่ครับ ไม้แรกครับฝนตกแล้วตอนนี้รอฝนหยุดตกครับจะได้ไปไม้ต่อไป ตัวนี้ก็ นกกระปูดเข้านะครับ แต่ก็ไม่หลบครับคูอยู่ ตัวนี้ก็ นกป่าเข้าครับแต่ว่าไม่กล้าลงมาคูครับ นี่ครับ รอไปไม้ต่อไปนะครับ ตอนนี้มุ่งหน้าไปทางหนองว่าตาดำนะครับ ฟ้าก็เปิดแล้ว นี่ตอนนั้นผมจอดฟังแถวนี้แหละ ขันเกี้ยวเลยแต่ว่าแม่
ไม่ปลาจ้ะ
ครับเดี๋ยวยังไปลองดูถนนดีกว่า นี่ครับมาถึงไม้ที่สองครับ ตอนนี้ไม่มีนกขันครับแต่ว่ารอดูก่อน เผื่อตอนค่ำๆวันนี้อาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ฟ้าก็ครึมๆครับ ตอนนี้ก็4 โมงแล้ว มีนกขันอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะดึงมาได้ไหม เดี๋ยวผมก็จะใส่ต้นนี้เลยต่ำๆเลย ครับผีก็ ไปลองฝั่งนู้นเพราะว่าไม่มีนกขันครับ ที่แรกแต่ตอนนี้มันขันแล้วครับ ก็เลยว่าจะลองดูนะครับเผื่อทุกทีมันจะกล้าเขาครับ คำแพงแล้วนะครับ ใส่ตรงนี้ครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ เกิดขันแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีนกป่ามา ตอบมาอะไรเลยนะครับ ตอนนี้นกต่อผีเขาก็เหมือนจะขันแล้วนะครับเพราะได้ยินขันอยู่ ได้ยินเสียงครับก็ ไม่รู้จะมาไหมนะครับวันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจครับ เสียงรถอาจจะดังรบกวนครับเพราะว่าผมนั่งอยู่ข้างถนนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันยาวๆครับ นี่ครับตอนนี้นกกระปูเขานะครับ เป็นศัตรูของนกเขาเลยครับ คือถ้ามันนกต่อผมอยู่ฝั่งนี้ครับ ถ้านี่ครับนกต่อผม ถ้าว่านกกระปูมันลงไปผมก็จะวิ่งไปไหลเลยครับเพราะว่า มันเป็นอันตรายครับ นี่ครับมันขึ้นอยู่นี่ ก็นกต่อขันอยู่ตัวเดียวนะครับตอนนี้นกป่าก็ไม่มีเลยขนาดที่คำหรอ ว่าอากาศไม่ดีครับนกมันเลยไม่คึก พี่น้องครับตอนนี้นกป่าที่ตะไลเข้ามาแล้วครับ แต่ผมผากแรงไม่ได้ครับกลัวมันได้ยิน นี่ครับลงแล้วลงแล้ววิ่งบินคามครับ บินคาม นี่ครับผีหมานแล้วครับ จัดหนึ่งแต้ม นกต่อครับ พอดีผมหลุนตัวนี้ไม่ยับสักทีครับผีเลยหมานแล้วครับ นี่ครับนกต่อ มีชื่อไหมครับเนี่ย
อันนี้มี
เอามาดูหน่อยแบบที่เลย นี่เป็นคู่นะ ออกไงกันนู่นนี่ มันนี่คนละตัวกัน นี่หมาเราเลย โอ้ นี่ครับ ตาแดงดีป่ะล่ะ นี่คู่ไหม
นี่ไง
เอาไหมกลัวนี่ กลัวคนนี่แหละ เอาอยู่เอาอยู่นี่ นี่
อืม
โอ้ตัวเมียตัวเมียครับพี่
ตัวเมีย
เนี่ยถ้าตัวผู้จะปีเป็นตัวเมียแท้
ดูเลยมัน
เออนี่แหละตัวผู้มันจะปีนี่
เป็นคิดว่าเป็นตัวเมียแหละมันก็ไม่เข้า
เออตัวผู้มันปี มันชิงเหยียบได้นี่
อีตัวนึงน่ะมันมาคู่ก่อนอีตัวนี้มันเข้ามาทีหลัง
โอ้ชิงเหยียบ นี่ครับ สำเร็จหนึ่งแต้ม วันนี้รอดแห้ว นี่นะครับ
เมื่อกี้มันเนี่ยโดดปับอ้าว ตัวหลังบินขึ้น
ตัวเมียได้
เป็นตัวเมียชัวร์100%เลย
นี่ครับนกตัวเมียนะครับนกตัวนี้ตัวเมียครับ เพราะว่าตัวผู้มันจะขึ้นปีนะครับ แต่ก็หมานครับรอดเหี่ยวแล้ว
มัน
เดี๋ยววันหลังจะได้ออกทริปทั้งวันแล้วนี่
มา แล้วนี่เชิงหนกเขาดี
ครับนกเขาดีอยู่แถวนี้ ตัวก็เหนียวกัน
ตัวกันเหนียว
นกปลาตัวนี้เหนียวจริงครับตอนนี้ขันอยู่ตัวนี้ นี่เขา2 ชั่วโมงไม่ยอมเหยียบเลยครับ ตัวอยู่นี่ครับต้นตำ ส่วนผมก็จะเก็บแล้วครับ คำละ สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มานะครับเอานกเปลี่ยนมา ต่อได้ต่อ2ไม้ครับออกมาเที่ยง ก็นกเขาทั้ง2ไม้ครับแต่ว่าไม่ยอมเหยียบเลยครับ แต่ว่าพี่เขาก็หมานะครับเดินมาทางมา หาผมก็10 กิโลก็ สุดยอดแล้วครับ แต่ว่าตัวผู้ เขารวม คู่ต่างนานครับ ตัวผู้กำลังจะโดดตัวเมียเลยไปชิงโดดก่อนครับ นี่ครับสังเกตลักษณะนกตัวเมียนะครับ ที่ตอนที่พี่แกเอาคู่นะครับ พอเอาไปใส่ปรับตัวผู้ที่ทำเหมือนปีครับนั่นแหละคือ นกตัวเมียนะครับถ้าเอาตัวผู้ไปจดนี่คู่อย่างเดียวครับไม่ปี นั่นแหละครับสังเกตง่ายๆเลย สำหรับผมก็แห้วครับวันนี้ แห้วครับ ไม่ยอมเหยียบเลย ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้ก็เก็บนกแล้วกำลังเดินไปรถ โชคดีครับที่ยัง พี่แกยังหมานครับ ก็รอดแห้วครับวันนี้ ครับตอนนี้ก็เดินมาหลดแล้วนะครับเตรียมจะกลับบ้านแล้วครับ เนี่ยครับถนนก็เส้นไปลำปลายหมาดครับ หมานครับวันนี้ หนึ่งแต้ม ครับวันนี้ออกตอนนกเขาใหญ่ก็พี่เขาก็หมานหนึ่งแต้มครับส่วนผมก็ ไม่หมานครับวันนี้เอานกพเนียดมา สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับใครยังมาต่อนกกับมาได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ